นี่นะคะมาแล้วผงคาแดมุมแม่นะคะ แบบนี้นะคะ แบบนี้นะคะผงคาแดมุมแม่ที่เอามาใส่ สูตร
Hva er det, ja?
ขนมทองม้วนนะคะใส่ลงไปนิดเดียวพอนะคะ ไม่ต้องแบบเอาหอมๆเอาแค่หอมๆนะคะ นิดเดียวพอค่ะ แค่นิดเดียว ไม่ถึงครึ่งช้อนชานะคะ
Å, ok.
ถ้าใส่เยอะมันจะเหม็นไม่ชอบแค่หอมๆนะคะ แล้วก็ เอามาตีเอามากวนกันนะคะ กวนกับแป้ง
Vet du sånn cirka når vi skal kjøre igjen Big Book, for du sier det er greit med to hundre kroner hvis vi leverer på Melhus?
Jeg vet ikke, nå stekker ferdig da, hvor mange klokker nå?
Nei, det går bra, fordi det ikke jobber nå, du kan tilbake.
Jeg skal skrive at det blir mellom åtte og ti en gang da.
Nei, det går bra,
Ja.
Nei, det var bare for at hun skulle vite når, hun skal, når vi kan levere bildet til hun dama på Melhus.
klokka elleve.
Ja.
Ja, ja, ja.
Ikke, ikke å stresse, nei, ta med ro.
Nei, nei,
Nei.
nei, du ikke stressa også.
Nei, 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 nei.
Jeg bare
Åtte, ni, ja. Ti. Åtte, ni. Ti. Cirka sånn, ja, som du sier.
Ja.
Åtte, ni går bra. Ja. คือพี่ขายของไว้ด้วยนะคะก็เลย ก็มาสั่งรูปรูปภาพค่ะรูปภาพ ขับรถไปส่งก็เราเดี๋ยว อืมนี่นะคะก็เอามาใส่ แป้งก็จะได้หอมๆนะคะโอเค แค่นี้ค่ะ แล้วก็ เดี๋ยวพี่ก็ยังไม่ใส่อันย้อยนะคะ แป้งนี่เราก็เอาไปเก็บไว้เอาไปแช่ตู้เย็นไว้สักพักนึงนะคะไม่ต้องนานนะประมาณชั่วโมงนึงถึงค่อยเอามาทอดนะคะ เดี๋ยววิธีการทอดก็จะให้แล่ ให้ดูวิธีการทอดด้วยว่าทอดยังไงมันมีที่ม้วนยังไงด้วยนะคะมันเป็นเครื่องทอด เอามาแล้วก็ ม้วนนะคะ วันนี้มีพี่เขามาช่วยทอดด้วยก็ดี ยิ่งน้องเบอร์เบอร์ยาอยู่ โดนไปสองเข็มนะคะ จึกไปเลย สองเข็ม นี่นะคะ ต้องดูแล้วเวลาทอดก็ต้องดูด้วยนะคะว่าแป้งมันมันพอไหม ที่ใส่นะคะเพราะว่าถ้าไม่ใส่แป้งมันนะคะมันจะไม่แข็ง มันจะไม่อร่อยมันจะไม่อร่อยนะคะ ถ้าเล้งตายมังเล้งกลางมังเนาะเนี่ยค่ะใส่ ถ้าไอ้นี่แป้งดับเบิลก็ใช้ประมาณหนึ่ง ครึ่งช้อนชานะคะ อืมผงเนี่ยเนี่ยค่ะผงคาแดงมุมแม่นะคะเขาเรียกผงคาแดงมุมแม่นะคะ มันเป็นอะไรไม่รู้ภาษาไทยเขาเรียกอะไรไม่รู้ แต่สูตรฝรั่งก็ทำก็ใส่ ก็ใส่นะคะมันจะหอมหอมนะคะมันหอมหอม เราจะชิมแป้งนะคะว่ามันหวานพอดีไหมนะคะเพราะว่าถ้าหวานเกินก็ไม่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 ร้อยนะคะสูตรฝรั่งนะคะสูตรยุโรปหวานเกินมันก็ไม่ได้ ถึงถ้าแป้งเหนียวเกินไปถ้าแป้งเหนียวพอดีอ่ะคือแบบ เวลาถอดอ่ะใช่ใช่แค่ช้อนเดียวนะคะใช้ลงไปในพิมพ์แล้วถึงกระปิดพิมพ์นะคะมันก็จะเบนออกของมันเองแล้วถึงกระหลีบม้วนนะคะพอซุกอืม ซุกก็หลีบม้วนขนมทองม้วนบ้านเราอะค่ะ คล้ายๆขนมทองม้วนบ้านเราอะ คล้ายๆขนมทองม้วนบ้านเรา ก็จะหอมๆหน่อยนะคะ เนี่ยค่ะแล้วก็กวนแป้งให้ได้ขนาดนี้นะคะเห็นไหมคะ ไม่เหลวเกินไปแล้วก็ไม่ข้นเกินไปนะคะ ต้องพอดี พอดีเป๊ะๆกับเครื่องชั่งนะคะ มาดูกันคลิปต่อไปนะคะตอนทอดนะคะว่ามันจะออกมาแบบไหนสวยไหมแล้วก็เวลาทอดเราก็ต้องเลือก เอาสีด้วยว่าเราจะเอาสีเข้มสีเหลืองพอดีหรือว่าเอาสีเข้มนะคะ แล้วแต่คนชอบเนาะ อืม เนี่ยค่ะสูตรพี่นะคะ หวานพอดีแล้วค่ะอืม โอเคค่ะ ลูก นี่ถ้าทำกับลูกนะคะลูกชอบมาเล่น กินเล่นแป้ง โอเค กู้เชน กู้เชนหมายถึงว่า พอดีค่ะ กุ๊กกุ๊กใจนะคะกุ๊กพี่ริดามาให้กำลังใจพี่ริดาเห็นไหมคะพี่ริดายังลุกขึ้นมาต่อโซ่เลยเห็นไหมนี่ เห็นไหม ของกับอีคาย แปลงกับอีถ้ำทำสารพัด โชว์ชีวิตกัน
อาเสร็จหรือยังวิดีโอ
แล้ว
โอเค มาดูของนี้ทีนี้เนี่ยมีแค่นี้
แค่นี้นะคะเดี๋ยวมา ชมกันคลิปหน้าวิธีการทอดนะคะ